เจ้าหญิงเราต้องว่ายน้ำไปนะ
เออแล้วแต่ว่า โอเคได้ฉันยอมเปียก
เจ้าหญิงโอเค งั้นเรารีบว่ายไปเร็ว เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูใครวะ เปิดประตู เอ้าเฮ้ย เออ เออ เออไม่ต้องอ่ะไปเจ้าหญิงมาเร็วเจ้าหญิงเข้ามาเจ้าหญิงเจ้าหญิง เข้ามาดิ เดี๋ยวนะ ทำไมบ้านนายเล็กขนาดเนี้ย เออ และเราจะอยู่รอดเหรอ เออไม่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 
หรอกไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่เป็นไรหรอก เรา นี่ เราขออยู่หลบอยู่บ้านเธอ เราขอหลบอยู่บ้านอยู่บ้านเธอสักแป๊บนะ
ไม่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 
เรามีภัย
เออและ เออถ้าถามว่ามีที่หลบภัยเหรองั้นลุงช่วยทุบตู้หนังสือได้ไหม เรียกด็อกเตอร์ได้ไหมก็ได้ ทุบใช่ไหม โอ้ยรับลมคมในนะเนี่ยเราอะ วิถ่ามาแล้วมาเร็ว ลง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 ถ่ามาแล้ว
ได้
ลงมาอย่าช้าลงมาเร็ว เอ้ย เอ้ย มันอยู่ไหน ข้างนอกไม่มี
คนในทั่ว
มันอยู่ไหน
บ้านก็มีอยู่แค่เนี้ย
อย่าบอกนะว่ามันหนีไปทางนั้นน่ะ
ไปตามมันไป
ไป เฮ้ย เหนื่อยเป็นบ้าเลย เออว่าแต่ว่า
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ
เรา เอางี้เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง
เดี๋ยวงั้นพวกเรานั่งก่อนไหม
โอเค
ไปขอนั่งหน่อยนะ เฮ้ย ขยับตัวพระเอก
เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังนะ ก็คือ พอดีว่าเราเกิดปัญหานิดหน่อยที่วัง เราเข้าไปมีทหารมารอเราเต็ม แล้วก็ เราโดนคนใส่ร้ายว่าเราวางยาพิษองค์ เราวางยาพิษท่านพ่อของเรา
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วจากนั้น
แล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงอ่ะว่าพวกคุณไม่ใช่คนร้ายน่ะ เอาเป็นว่า
ฉันเป็นลูกนะฉันไม่ฆ่าพ่อตัวเองหรอก
พวกเราไม่ใช่แล้วกันนะ แล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่ง ฉันโดนใส่ร้ายฉันโดนใส่ร้ายว่าฉันฆ่าพ่อนี่นายนายเงียบไปเลยนะลูกเนี่ยจะฆ่าพ่อตัวเอง
แต่ว่าผมก็ ยังไม่ค่อยมั่นใจนะ ว่า พวกคุณเนี่ยเป็นคนร้ายจริงๆหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเชื่อพวกเราเถอะพวกเราไม่ใช่คนร้ายนะ จริงๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ นางข้าหลวงของฉัน
เอาอาวุธไปเลย
คงจะ
ถ้าเกิดนายไม่มั่นใจเอาไปสิ ฉันขโมยมาจากพวกทหารอ่ะ เออ เอาไปให้หมดเลย เจ้าหญิงอาวุธไปให้มันดิ แสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อย
ได้
เอาไปเลย เนี่ย
นี่คืออาวุธของเรา
แท่งวิเศษของฉัน
ถ้าสม ถ้าสมมตินายไม่มั่นใจนายสามารถฆ่าพวกเราทิ้งได้เลย
เออ เอาดิความบริสุทธิ์ใจพอยัง
เราไม่กลัวตาย เราไม่เราไม่กลัวตายหรอกเรามาขนาดนี้แล้วและอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ จะมีคนติดตามของเรา เขาน่าจะโทรมาหาเราในวันพรุ่งนี้
แล้วเขา
เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้เขาคงจะรู้แล้วว่าเราหายไป
อ๋อ
แล้วพรุ่งนี้เขาอาจจะ เอาของมาให้เราเราก็มีเขาเป็น เครื่องพิสูจน์หลักฐานได้ว่าเราไม่ได้ทำจริง
ก็ได้นะ ถ้างั้นผมจะลองเชื่อพวกคุณก็แล้วกัน โอเค
ๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะแล้วเราอยู่ในนี้เราจะปลอดภัยเหรอ
ปลอดภัยแน่นอน ถ้าเกิดว่าพวกมันรู้อ่ะ มันก็มีทางออกสำรองอยู่นั่นไงเห็นไหมล่ะ อ๋อทางนั้นน่ะเหรอ ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาย ฉันถามหน่อย นายเป็นแค่คนบ้านป่าอยู่ในนี้นายแค่เป็นคนที่อยู่ชายแดนป่าอยู่ นายก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ทำไม
อ๋อจะถามว่าผมสร้างฐานนี้ได้ยังไงอ่ะเหรอ
ไม่ใช่นะสิ
ผมอ่ะอุตส่าห์ผมกับเพื่อนอ่ะเก็บเงินน่ะ อุตส่าห์เก็บเงินแทบตายนะไปสร้างฐานเนี่ย ก็แบบประมาณ10 ปีเลยอ่ะ แล้วเราก็มาหาถิ่นฐานที่จะสร้างได้อ่ะนะ อ๋อโอ้ยแต่ก็สวยนะเนี่ย แล้วเพื่อนนายอ่ะไปไหน เพื่อนผมเหรอเพื่อนผมเขาบอกว่าจะไปค้างอ่ะเขาเหมือนมีงานที่ต่างจังหวัดน่ะ เขาน่าจะค้างประมาณ1 อาทิตย์นะ ก็ดีแล้วบอกให้เขาอย่ามาอย่าเพิ่งมาโอเคไหม ไม่งั้นมันจะเป็นอันตราย
เดี๋ยวถ้าทหารบุกมาที่นี่จริงๆ ถ้าทหารบุกมาที่นี่จริงๆแล้วเราหนีออกไปเราจะไปไหนต่อนายได้คิดไว้หรือเปล่า
ถ้าถามว่าไปที่ไหนอะเหรอ หมู่บ้านใกล้ๆไหม
คงไม่ได้
หมู่บ้าน
เพราะว่าหมู่บ้านใกล้ๆน่ะ อยู่หลังวังแค่นิดเดียวอยู่ใกล้กับบ้านนายซะอีกถ้าอย่างนั้นเราโดนจับได้แน่ๆเอาอย่างนี้ไหม เราจะไปเอาด็อกเตอร์
หืม
มีทางช่วยเราบ้างไหม
เดี๋ยวนะเออ ใช่ใช่ใช่ตู้โทรศัพท์ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วตู้โทรศัพท์ของฉันทาดิสใช่แล้วใช่แล้ว มันอยู่ใกล้บ้านนายอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังออกไปไม่ได้นะ เอาทำไมล่ะทำไมจะออกไปไม่ได้ก็ดูสิ เราถูกผู้คนตามล่าอยู่นะถ้าเราออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้เราอาจจะโดนฆ่าก็ได้ เออถ้าอย่างนั้น เรา ไปนอนก่อนไหมอ่ะ ฮะ มีห้องนอนด้วยเหรอ โอ้โห ห้องนอนนายนี่มันช่างเบสิกจริงๆเลยนะ เฮ้ยชุดเกราะ นี่มันชุดเกราะอะไรเนี่ย ก็นะมันเป็นชุดเกราะที่อุตส่าห์ตีมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แล้ว เราจะอาบน้ำยังไงอะ
ในห้องนะ
ในบ้านนายนี่อ๋ออยู่นี่เดี๋ยวอ่างเล็กแค่นี้เนี่ยนะ
เออเอาเถอะนะองค์หญิง อยู่ๆไปเถอะ
อะไรก็ได้แล้วเตียงนอนนี่นอนด้วยกันเหรอ
นอนด้วยกันครับ อันเนี้ยปกติว่า
งั้นเรา
ปกติอะมันจะเป็นเตียงสองเตียงแต่ผมเพิ่มอีกเตียงหนึ่งด้วยเพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบนอนที่แบบแคบๆผมก็เลยนอนสองเตียงทับไปเลยเพื่อนผมนอนเตียงเดียว
งั้นเราขอนอนริมๆได้ไหมอะเราไม่อยากนอนตรงกลาง
เออโอเคได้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  ว่าแต่ว่าชุดเกราะเนี่ย มัน มีไว้เพื่ออะไรเหรอ ก็นะผมมีไว้เพื่อสำหรับมีออกรบสงครามอะไรอะนะจริงๆมันก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าจะเอามาใช้อะไรในแผนของพวกเราอะเหรอ ผมกล่าวไว้ว่ามันอาจจะมีคนหนึ่งที่ต้องถ่วงเวลาไว้ถ้าเกิดพวกมันรู้ตัวโดยการใส่ชุดเกราะเนี่ยนะ งั้นเหรอ ถ้างั้นฉันจะเป็นคนเอาเองโอเคไหม
พอเถอะ เราต้องรีบนอนกันได้แล้วนะ
นั่นสินะ
มันดึกมากแล้ว
ถ้างั้นราตรีสวัสดิ์นะ เฮ้ย เฮ้ย องค์หญิง ข้าผิดไปแล้วข้าสัญญาว่า เออผมจะไม่ทำพลาดอีกองค์หญิงไว้ชีวิตข้าด้วย
เจ้าทำพลาด ครั้งนี้ เจ้าทำให้มันหนีไปได้
องค์หญิงแต่วันนี้มันครั้งแรกของผมเองนะองค์หญิง
ท่านพ่อ จะต้องมีรัชทายาทคนเดียวคือข้าเท่านั้น
องค์หญิงได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ไว้ชีวิตข้าด้วยนี่
นี่พวกเจ้า
พวกแกช่วยฉันหน่อยสิ
จับไว้
ครับ เออ
ใครห้ามช่วยเด็ดขาด ไม่งั้นเราจะฟันหัวให้หมดเลย
เออ อย่าอย่านะองค์หญิงองค์หญิงผมช่วยองค์หญิงแบบเนี้ยก็บุญแค่ไหนแล้ว
นี่อ้างบุญคุณเหรอ
เจ้าหญิง เจ้าหญิงไม่ เจ้าหญิง
นี่ทหาร เอาดาบมาให้ข้า
ครับ เออ ได้เลยครับ
ขอบคุณมาก
เออองค์หญิง เออ องค์หญิงครับผมว่ามันไม่เกินไปหน่อยแล้วครับมันเพิ่งครั้งแรกเองนะครับองค์หญิงครับ เออ
มีใครกล้าพูดอะไรอีกไหม มีใครจะพูดอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับองค์หญิง
ดีมาก
แล้วจะให้พวกเราทำอะไรต่อครับองค์หญิง
ให้ทำอะไรต่อเหรอ
ใช่ครับ
แต่ก็แค่ ทีนี้ก็จะมีเรื่องนี้ที่ฉันรู้คนเดียว คนอื่นไม่ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนี้ <laughs>